เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าได้ข่าวมีรองเท้าแก้วมาใหม่แล้วจ๊ะ
ใช่จ้า
รองเท้าแก้วอยู่ไหนจ๊ะ
นี่จ้า
นี่ขี่อะไรฮะรถม้ามาครับ
อ่ะ ขี่รถม้ามาใส่รองเท้าด้วยจ้าเจ้าหญิง <laughs> ถือมาเลยเหรออ่ะเสร็จแล้วเจ้าหญิงก็มีรองเท้าแก้วมาเต้นรำกับเจ้าชายจ้ามา
กันนะ
แล้วใครจะเป็นเจ้าชายอะคะ
แคมูลไงคะนี่รองเท้าแก้วมีไฟด้วยนะไหนๆมาโชว์ก่อนสิ
ใช่ มีไฟด้วย แม่สงสัยทำไมมันมีไฟข้างเดียวข้างหนึ่งเสียหรือว่ามันมีแค่ข้างเดียวคะ
มีแค่ข้างเดียว
เฮ้ยจริงเหรอ
แม่ว่าโอ้ยมีสองข้างแล้วนี่ไงมีแล้วมีแล้วสองข้าง อีกข้างหนึ่งมันอ้าวมีไหม ไม่มี
ไหนดูสิ มันเสียสิแคมูลซื้อจากเมืองจีนเหรอ
มันเสียเฮ้ย
อ๋อมี
มีซื้อจาก Disney Store นะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยติดใช่ไหมข้าง
โอ้ย
เจ้าหญิงคะ ซุ่มซ่ามอีกค่ะมาเต้นรำกันก่อนค่ะอาเจ้าชายมาโคงละ ดื้อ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 
เฮ้ยคนละเรื่องแล้ว
เอาผิดเพลงผิดเพลงเฮ้ยซินเดอเรลล่าเขาเพลงอะไรอ่ะ
ปิงตอง
เที่ยงคืนแล้ว
ปิงตอง
อะไรคะอะไรคะ เอาแล้วมาล่ะมา เดี๋ยวสิจ้าเธอ เอามหาดเล็กมาเอาไปรองเท้าไปตามหาเจ้าของแล้วอันนี้มหาดเล็กแล้วนะเดี๋ยวจะเอารองเท้าที่ตามหาเจ้าของนะจ๊ะ ปิ้งปอง
ว่าไงจ๊ะ
จะมาให้ลองรองเท้าจ้ะว่าใช่รองเท้าเธอไหมเป็นรองเท้าแก้วถ้าใครใส่ได้แปลว่าเป็นคนที่ไปเต้นรำกับเจ้าชายเจ้าชายจะเชิญเข้าวังให้ไป แต่งงานด้วยกันนะคะ
เฮ้ยอันนี้เอาใส่น้ำกินได้เหรอ
ทำไมคะ
เป็นแก้วอ่ะ
นั่งลงค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
เท้า ฮะ
มารีวิวรองเท้าแก้วไหมเหรอ
รีวิวรองเท้าแก้วจาก Disney Store ค่ะ ก็เล่นละครก่อนไงคะ อ่ะเดี๋ยวค่ะอุ้ยใส่ได้พอดีเลยจ้า
ตกใจทำไมแคมูล
และอีกอ๋อเธอมีอีกข้างหนึ่งแสดงว่าเธอเป็นตัวจริงโอเค เต้นแท็บเลยจ้าไฟติดไหมเต้นแท็บ ไปเดี๋ยวจะพาเธอเข้าวังไปแต่งงานกับเจ้าชายนะจ๊ะ
นี่วางอย่างนี้วางอย่างนี้
อันนี้เป็นของ ลิขสิทธิ์นะคะของดิสนีย์เลยแม่ซื้อมาจาก Disney Store
เพื่อ
ลิขสิทธิ์คือ
ฮะ
ให้จิ๋วใส่เล่นเนี่ยฮะ
ให้จิ๋วใส่ คือมันสวยมากเลยนะดูสิ
ไหนคะไหนคะหันข้างสิคะ
เดี๋ยวค่ะเขาออกไปแล้ว
ขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อยค่ะ
เฮ้ยถ่ายเลย
เดี๋ยวสินี่ไงเป็นเวอร์ชั่นเรื่องตอนนั้นที่เขาออกเรื่องซินเดอเรลล่ามาเป็นภาพยนตร์ใหญ่อะค่ะก็ออกคอลเลกชันนี้มา
ถ่าย
ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้อะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเขาออกไปละจะมาสาธิตการติดให้เขาดูก่อนติดไฟอะเอาไปอีกแล้ว นั่งเฉยๆนะคะ
โอ้ยฉันหนาวฉันขอไปเอาผ้าห่มมา
นี่นะคะก็เขียนว่าตรงนี้ซินเดอเรลล่า
นี่ค่ะผ้าห่มของฉัน
อ้าวมั่วแล้วค่ะแล้วตรงเนี้ยมันจะมีไฟเห็นไหมคะว่ามันจะมีกลเหมือนแบบมีกลไกอะไรข้างในอ่ะ แต่มันไม่ค่อยติดแต่ถ้าข้างเนี้ยติดตลอดพอเดินปุ๊บมันก็จะติดนะ แต่ด้านนี้มันจะติดเป็นบางครั้งใช่ไหมป๊าเมื่อกี้
ต้องแรงๆอ่ะ
เห็นพิมพ์วิ่งอ่ะมันจะติดบ้างนะ ถ่านหมดเหรอ
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะค่ะ พิมพ์
ของจริงเนี่ยหรือเปล่าฮะ
ของจริงเนี่ยอันนี้เบาๆก็ติดเลยแต่อันนี้ไม่ติด แต่เมื่อกี้ตอนพิมพ์วิ่งบางจังหวะมันติดนะใช่ไหม
อืม อืม
แย่แล้วขนาดของจริงมันยังเป็นอย่างนี้เลย อ่ะไม่เป็นไรค่ะข้างเดียวก็ได้อ่ะ
อะไรจ๊ะ
ใส่เลยจ้า
อ่ะซินเดอเรลล่าภาคสองจ้า หลังจากได้รองเท้าแก้วคืนแล้ว
ก็เข้าวางจ้ะเอามา เข้าวางอีกข้างนึงจ้ะ เข้าวางไปเต้นรำกับเจ้าชายอีกรอบหนึ่งจ้ะเอามา เดี๋ยว อุ๊ย เธอหยุดจ้ะ ชุดจะขาด
ไหน อะไร ไหนขาดอีกแล้วเหรอ
หยุด คือชุดเนี้ยมี2อันที่ซื้อมาพร้อมกันที่แม่โวยตอนนั้นอะชุดเซินเจิ้นอะ
อืม
ที่ซื้อมาสีเหลืองอันนึงแล้ววันนั้นอะที่ไปเต้น Disney on Ice ที่ไปเรียนไอซ์สเก็ตที่ฮาร์เบอร์อะ
ขาด
มันก็ขาดข้างๆแล้วอันเนี้ยยังไม่ขาดแล้วเมื่อกี้ตอนใส่ที่ก่อนจะเดินขึ้นมาแม่เป็นคนใส่ให้เขาแล้วก็เย็บเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยมันยังไม่ขาดเมื่อกี้ตอนเขาร้องเพลงดู
อืม
ขาดแล้วว่าทำไมมันเปื่อยได้ขนาดนี้แล้วมันก็บางมากบางมาก
สนเจิ้นยังไงกี่บาทนะครับ
จำไม่ได้แต่ว่าแบบประมาณแบบ 300-400 บาท